ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเบ็นซ์แผ่นดินทองอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะพามาดูเหรียญตอกหมุด อี พี สองเนาะ เผื่อใครยังสับสนหรือว่ายังอะไรอย่างนี้ก็ส่วนวิธีการดูตัวตัดอะไรเงี้ยให้ไปดูในคลิปแรกนะครับตัวนี้จะพูดแบบรวมๆรวมๆแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ผมมีทั้งหมด อยากจะแบ่งเป็นสามบล็อกพอ สามบล็อกคือดูข้างหลังดูข้างหลังที่แตกต่างเกิดจากการปั๊มเนาะ ก็จะมี แบบกระหนกเดี่ยวรางทะลุเนาะ กระหนกคู่นะครับแล้วก็หลังตรงเนาะหลังตรงก็เป็นเส้นตรงๆแล้วก็กระหนกเดี่ยวรางไม่ทะลุเนาะอ่าในสี่เหรียญ อ่าสี่เหรียญ เห็นไหมครับอันนี้กระหนกเดี่ยวรางทะลุอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางให้ถูกหน่อยดีกว่า อ่า อันนี้กระหนกเดี่ยวรางทะลุนี่ครับอันนี้กระหนกเดี่ยวเหมือนกันบล็อกเดียวกันเห็นเส้นเสี้ยนไหมครับ เส้นเสี้ยนนี่คือทุกเส้นนี่เป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับดูสังเกตดู คือวิ่งเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับ กระหนกเดี่ยวรางทะลุอ่ากระหนกเดี่ยวไม่ทะลุคือรางทะลุไม่ทะลุนี่เกิดจากการปั๊มนะเครื่องจักรปั๊มแต่ละครั้งไม่เท่ากันเนาะสมัยก่อนเนาะ ก็สร้างประมาณ ปีสามสิบเจ็ดนะครับโดยผมอันนี้ผมถือว่าคลิปนี้ผมแก้ไขประวัติด้วยแล้วกันโดยผู้ว่าการเสมอชาววัยนะครับ ก็ท่านสนใจในเรื่อง หมุดหมุด รูปภาพจากหอสมุดแห่งชาตินะครับว่า รอห้าท่านต่อหมุดที่แรกที่ไหนท่านก็เลยไปหาหมุดตัวนั้นแล้วท่านก็ไปทำพิธีเปิด เปิดหมุด เปิดหมุดโดยให้ท่านนายกชวนตอนนั้น นายกชวนเป็น นายกของประเทศอยู่นะครับก็เลยไปเป็นประธานในพิธีแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคือท่านวินัยนะครับก็จะมีรูปภาพด้วยนะครับแล้วก็มีท่านเสมอ ไปตอกหมุดตัวแรก ใช่ทำพิธีตอกหมุดตัวแรกแล้วก็สร้างเหรียญตอกหมุดรุ่นนี้ขึ้นมานะครับในปีสามเจ็ดนี่อันนี้กระหนกคู่นะครับกระหนกคู่หลังเสี้ยนนี่ก็ จะเป็นเสี้ยนเสี้ยนจะเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับอันนี้หลังตรง อันนี้หลังตรงเดี๋ยวผมให้ดูทีละเหรียญดีกว่า อันนี้คือหลังตรงครับ นี่หลังตรง หลังตรงก็จะเป็นเส้นเส้นตรงมาครับ โอเคนะครับผม ก็จะมีนี่นะครับ คือต่อให้แกะบล็อกใหม่หรือว่ายังไงก็ไม่เหมือนนะครับถ้าแกะบล็อกคอมพิวเตอร์ก็จะตื้นตื้นแล้วไม่คมชัดอย่างนี้นะครับ ดูครับ ดูความคมชัด เห็นไหมครับ นี่ครับความคมชัด อย่างแกะบล็อกมาใหม่อย่างนี้ที่เหมือนที่สุดก็จะเป็นรุ่นที่ วอลฟอร์ วอลฟอร์สร้างขึ้นมานะครับอันนี้เหมือนที่สุดจึ๊บปึ๊บก็จะแกะบล็อก แกะบล็อกมาใหม่นะครับอันนี้แกะบล็อกใหม่ถ้าแกะบล็อกใหม่ยังไงก็ไม่เหมือนของเก่าครับดูครับ ดูลวดลายเส้นเสื้อจีวรเม็ดกระดุมอะไรอย่างเงี้ยครับความคมชัดก็จะ ต่างกันครับคือเหมือนแกะใหม่นะครับ ก็จะไม่เหมือน ข้างหลังก็จะมีโค้ดวอลฟอร์ต่ออยู่ครับ เส้นเสี้ยนด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่ะดูเส้นเสี้ยนด้านหลัง เส้นเสี้ยนด้านหลังปึ๊บเห็นไหม นี่นะครับเส้นเสี้ยนด้านหลัง เส้นเสี้ยนนี่ก็จะมีสามแบบอย่างที่ผมบอกนะครับนี่นี่รอยเสี้ยน เหรียญลูกยุคเก่า ส่วนต่อมาผมก็จะมาอธิบายถึงการปั๊มนะครับการปั๊มไม่ทำไมถึงมีรางทะลุรางไม่ทะลุอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินหายากมากนะ ผม เช่ามาทั้งหมดผมเจอเหรียญแรกนะครับ หายากมากนะใครมีใครมีผมรับเช่านะครับเนื้อเงินนี่ทักมาเลยครับ หายากมากนะ ผมว่าน่าจะมีไม่กี่เหรียญแหละเพราะผม เล่นมาผมได้แต่ทองแดงเดียวเลยนะครับ แล้วก็เงินลงยา อันนี้ไม่ได้ชุบนะ ต่างจากของชุบนะอันนี้จะดูของชุบ ต่างจากของชุบนะ สีนะเห็นไหมอันนี้คือเงินแท้นะครับฝั่งซ้าย นี่ครับต่างของชุบนะผม ผมก็มีหลายเหรียญแล้วคราวนี้มาดูถึงธรรมชาติในการปั๊มครับนี่ธรรมชาติในการปั๊ม ธรรมชาติในการปั๊มธรรมชาติในการปั๊ม สังเกตดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเห็นไหมจะมีเหรียญบุบเนี่ยอันนี้อันนี้ปั๊มเกินฝั่งซ้ายนี่ปั๊มเกินนี่ปั๊มเกินเห็นไหม ธรรมชาติในการปั๊มนี่คือ คนบอกเอ้ยรางทะลุรางไม่ทะลุคือ คือธรรมชาติในการปั๊มพระนะครับมันก็ต้องมีแบบ ปั๊มแรงปั๊มหนักปั๊ม สะดุ้งปั๊มกลับปั๊มเนี่ยนะ ดูด้านหลังจะเห็นชัดเห็นไหมปั๊ม ปั๊มสะดุ้งเห็นไหมปั๊มเกินมา ข้างบนหายเห็นนะแต่มันเป็นธรรมชาตินะครับข้างบนหายมันจะทำให้เหรียญดูง่ายนะว่าคือเหรียญแท้คือทำไงเห็นปั๊มแตกเห็นนะ นั่นคือการปั๊มนะครับการปั๊มพระนะครับนี่ นี่เห็นว่านี่ปั๊มเกินมาข้างบนข้างบนแหว่งข้างล่างเนื้อเกินเยอะเห็นว่ารางทะลุมา นั่นคือการปั๊มพระนะครับคือธรรมชาติของการปั๊มนะครับคือคนปั๊มก็มีเป็นคนนะครับเมื่อก่อน ก็ไม่ได้เป๊ะหมดนะครับ ปั๊มออกมา ตัวตัดเหมือนกันนะครับทุกบล็อกตัวตัดเหมือนกันนะครับดูคลิปแรกได้เลยครับตัวตัด ก็ท่านได้ทำพิธีเปิดเนาะท่านเสมอชาวไวยนะครับผู้ว่าการพลสร้างพระนะครับรอห้าตอกหมุดนี้นะครับปลุกเสก ปลุกเสกที่วัดบวรนะครับนิเวศวิหารนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับตอนนั้น ก็ปลุกเสกใหญ่นะครับก็ แต่ท่านอาจจะสมัยก่อนอาจจะแบบ อันนี้ก็เป็นที่ทำบุญสร้างโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่คนละแบบไปเลยนะครับคือ ก็จะต่างกันมากครับก็ดูออกง่ายเนาะ ที่คล้ายๆกันคล้ายกันก็มีของบลฟที่ต่อโค้ดข้างหลังนะครับใกล้ๆเคียงกันแต่คนละแบบนะครับ ย้ำว่าคนละแบบคนละรุ่นคนละปีนะครับการสร้าง เป็นลุกลุกหลังนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนี่นะครับ เหรียญครบรอบ ครบรอบนะครับ พิธีมังคลาภิเษกเสาห้านะครับเสริมบารมี นี่ปีสามห้าเหรียญกลมนี่เป็นปีสามห้านะครับ เหรียญกลมนี่ปีสามห้า อ่านี่บางคนเข้าใจผิดไม่ใช่ผมผมก็เข้าใจผิดแต่ตอนแรกก็ว่าเป็น เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำแต่ไม่ใช่นะครับเป็นชุบหมด ชุบหมดผมรู้ได้ไงผมส่องดูแล้วมีรอยชุบชุบหนาครับ ชุบหนาเนาะผมมีอยู่เหรียญนึงแต่ผมหาไม่เจอแล้วว่าไปไหนที่ว่าเป็นรอยชุบ ชุบแล้วก็ทำปัด ปัดกระไหลทองนะครับ กระไหลทอง ทำขึ้นมาแต่เหรียญรุ่นนี้ก็สวยนะครับถือว่ามีประสบการณ์แล้วนะบางคนก็หากันเยอะครับ ก็มีทั้งหมดห้าเหรียญเนาะชุดหนึ่ง ห้าเหรียญ น่าจะสร้างจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ห้าเหรียญ ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีเหรียญนี่ ปีสามเก้านะครับอันนี้จะสร้างหลังตอกหมุดนะครับปีสามเก้าเป็นรูปไข่ ก็จะมีบล็อกเล็กด้วยนะครับบล็อกเล็ก ก็คลิปแรกผมน่าจะลงไปแล้วนะครับ นี่ โอเคครับผมเพื่ออยากให้คนที่สนใจเหรียญตอกหมุดนะครับ ใครมีสนใจอยากจะเช่าแบ่งบูชาผมได้นะครับทักมาได้เลยครับทักมาได้เลยเนาะ ผมมีไลน์มี ไอ ดี เดี๋ยวผมลงไว้ให้เนาะ ได้ครับ ใครอยาก บูชาหรืออยากแบ่งอยากอะไรเงี้ยก็ทักมาได้เลยนะครับราคาที่ผม ผมเช่าได้ผมก็เช่านะครับส่วนราคาปล่อยผมก็ยืนพื้นนะครับไม่ไม่แพงมากนะครับราคากลางคือเหรียญผมไม่ได้ใช้เลยนะครับลุงลุง พระมีประสบการณ์นะครับบางคนนับถือผมก็ชอบมากเลยครับผมตัวผมเองผมก็ขอร้องนะครับผมก็แขวนท่านโดยตลอดนะครับ เพราะว่าถือว่าผมทำงานรถไฟเนาะก็เป็นการที่ตอกหมุดรุ่นแรกและสร้างได้เหมือนที่สุดคล้ายที่สุดนะครับ สวยด้วยนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ inbox มาถามหรือไลน์มาถามหรือเฟซมาถามก็ได้ครับพยายามตอบให้นะครับ แล้วก็จะพยายามถ้าแบบ อธิบายให้ฟังได้นะครับ ส่วนจะดูเหรียญปลอมหรือเหรียญอะไรก็จะมีคลิปแรกเดี๋ยวผมจะขึ้นหลังคลิปให้ดูนะครับให้กดกดไปดูต่อได้เลยนะครับคือคลิปแรกผมก็จะมีรูปเหรียญปลอมรูปอะไรใส่มาให้แล้ว คลิปนี้ก็ดูแบบดิบๆไปเลยนะครับก็ข้อมูลแบบ ดิบๆเลยเนาะ ขอบคุณครับ
โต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 ดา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 
<laughs> อีกรอบนึงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดาดาดา
<laughs>